อันนี้น่าจะเป็นโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ อันดับต้นๆเลยนะที่เราชอบถ้าเรียกว่าย้อนกลับไปดูเวอร์ชั่นเก่าแล้วกันนะถือว่านี่เป็นหนึ่งในตอนที่เราชอบมากที่สุดตอนหนึ่งเลยเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้มันรีเมคนะไม่ใช่ต้นฉบับก็คือโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ตอนสงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะ สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับโดราเอมอนตอนนี้นะก็เป็นการรีเมคผลงานโดราเอมอนที่เคยออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งต้นฉบับเนี่ยเราชอบมากแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยหนังตัวนี้มันก็คือตัวที่เคยฉายมาแล้วด้วยตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วคราวนี้เนี่ยก็กลับมาเข้าโรงอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวกับมีเทศกาลอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าช่วงนี้มีหนังโดราเอมอนกลับเข้ามาฉายหลายเรื่องเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะช่วงปิดเทอมหรืออะไรเงี้ยนะก็อาจจะเป็นโอกาสดีที่ถ้าใครพลาดไปก็ย้อนกลับมาดูได้หลายๆภาคนะที่กลับเข้ามาฉายลงซึ่งเราเลือกภาคนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นหนังภาคที่เราชอบมากในเวอร์ชันเก่าแล้วกันกับการรีเมคใหม่เนี่ยก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ายังคงรักษาอารมณ์ความสนุกแบบเดิมได้หรือเปล่านะเพราะว่าโดราเอมอนหลายๆภาคที่เราไปดูเวอร์ชันรีเมคเนี่ยบางทีมันก็มีการปรับเปลี่ยนไม่ได้แบบว่ารีเมค ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการต่อยอดอะไรบางอย่างแล้วก็สไตล์ภาพเปลี่ยนไปแล้วตามยุคสมัยนะมันก็คงไม่ได้ขายเอกลักษณ์แบบเดิมเพราะนี่คือยุคใหม่ที่วิวัฒนาการของงานแอนิเมชันมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็คนดูรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่ที่โตมากับแอนิเมชันแบบใหม่เนี่ยก็คงจะไม่คุ้นชินกับลายเส้นแบบเดิมหรือ movement แบบเก่านะอย่างที่เรารีวิวตอนบันทึกการสร้างโลกไปเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่าสำหรับเราแล้วเราชอบลายเส้นแบบนั้นวิธีการ animate แบบนั้นแต่ว่ายุคนี้ดูไปก็อาจจะรู้สึกว่ามันแข็งแข็งเฉยๆอะไรก็ว่าไปนะแต่ทีนี้สำหรับตอนสงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะเนี่ยนะขอเล่าเรื่องย่อนิดนึงละกันมันก็พูดถึงช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเหมือนทุกภาคนั่นแหละก็คราวนี้แก๊งเพื่อนของโนบิตะเนี่ยนะก็รวมหัวกันทำหนังสั้นโดยมีซูนิโอเนี่ยเป็นหัวโจกในการจัดการทำฉากเอาโมเดลมาทำ เรียกว่าสร้างหนังสั้นเกี่ยวกับหนังสงครามอวกาศเลย แล้วก็ขณะที่ถ่ายทำมันอย่างสนุกสนานเนี่ยแต่โนบิตะเนี่ยเหมือนเป็นตัวป่วนนะทำโน่นพังทำนี่พังจนโดนไล่ออกไปจากกลุ่มอะไรเงี้ยด้วยความเสียใจก็วิ่งหนีไปแต่ก่อนที่จะแยกตัวไปเนี่ยโนบิตะก็ไปเจอเหมือนเป็นยานอวกาศลำหนึ่งยานเล็กๆก็เลยหยิบไปด้วยซึ่งกลายเป็นว่ายานอวกาศลำเนี้ยไม่ใช่ของเล่นเพราะว่ามันคือยานอวกาศที่มีมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วเนี่ยหนีมาจากดาวตัวเองซึ่งดาวของเขาเนี่ยเกิดการ ปฏิวัติเกิดสงครามอ่ะแล้วก็เหมือนกำลังโดนตามล่าเนี่ยก็เลยต้องหนีเอาตัวรอดออกมาจากดาวตัวเองแล้วก็มาตกที่โลกนี่แหละแล้วพอเจอกับโนบิตะก็พอรู้ความจริงก็กลายเป็นว่ากลุ่มเพื่อนกับโนบิตะแล้วก็โดเรมอนเนี่ยก็เหมือนผูกความสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็เลยตั้งใจที่จะช่วยเหลือให้กับมนุษย์ต่างดาวคนนี้ที่ชื่อว่าปาปิเนี่ยนะสามารถกลับไปกู้ดาวของเขาได้นะคือปาปิเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวธรรมดาแต่ว่าเขาเป็นถึงประธานาธิบดีของดาวของเขาเลยนะทำให้โดเรมอนกับโนบิตะเนี่ยแล้วก็กลุ่มเพื่อนเนี่ยก็เลยวางแผนกันเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ ให้ปาปิเนี่ยสามารถปลดแอกดวงดาวของเขาได้นะสำหรับ The Movie ภาคนี้นะเรามองว่าจริงๆแล้วมันก็มีเอกลักษณ์ของหนังโดราเอมอน The Movie ยุคเก่าอยู่ก็คือมีความจริงจังมากกว่า story ในหนัง The Movie ยุคใหม่นะอย่างภาคนี้เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของอิสรภาพทางความคิดไปไกลมากถึงแบบระบบการปกครองระบบการกดขี่ข่มเหงประชาชนนะความวุ่นวายภายในประเทศความวุ่นวายในอาณาจักรเนี่ยซึ่งเรามองว่าอาจจะพาดพิงกับสถานการณ์จริงในยุคที่อาจารย์ฟูจิโอะเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาก็ได้นะถ้าย้อนไปประมาณยุค แปดสิบ เนี่ยช่วงนั้นน่าจะมีสภาวะโลกอะไรบางอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาในการเขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะซึ่งเรามองว่า story ของสงครามอวกาศจิ๋วโนบิตะเนี่ยก็เลยมีความเข้มข้นจริงจังมากกว่าภาคอื่นๆนะหลายๆครั้งเรามองว่าถึงจะเป็นหนังผจญภัยเหมือนกันถึงจะมีประเด็นทางสังคมที่จริงจังซ่อนอยู่ใน The Movie นะแต่ว่าแต่ละภาคก็จะมีปัญหาที่พาดพิงถึงสภาวะทางสังคมอ่ะไม่เหมือนกันละกันซึ่งคราวนี้เนี่ยสำหรับสงครามอวกาศจิ๋วโนบิตะเนี่ยก็เหมือนเป็นการจำลองปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการปกครองใส่ไปในการ์ตูนด้วยซึ่งเราก็นั่งนึกอยู่ว่าตอนที่เราดูตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกกับ message นี้ขนาดนั้นนะแต่พอดูตอนนี้รู้สึกว่าเออมันเจ๋งดีเหมือนกันนะที่การ์ตูนแบบเนี้ยสามารถสอดแทรกเรื่องราวที่มันแบบว่าหนักๆเข้าไปได้อะคือชัดเจนที่สุดว่าตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ใจกับประเด็นทางสังคมที่มันสอดแทรกอยู่นะแต่พอเราโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอกลับมาย้อนดูอีกทีเนี่ยกลายเป็นว่าเออคนเขียนหรือคนทำนี่กล้ามากเลยนะที่จะใส่เรื่องพวกนี้ไปเนี่ยแล้วมันแสดงเห็นว่าความบันเทิงของการ์ตูนอ่ะมันก็ยังรับรู้ได้เด็กก็สามารถ enjoy ได้ message หนึ่งของความผจญภัยสนุกสนานความกล้าหาญกลุ่มเพื่อนที่ร่วมกันต่อสู้เอาชนะอุปสรรคต่างๆผู้ร้ายโน่นนี่นั่นขณะที่ผู้ใหญ่ถ้าคุณยัง enjoy อยู่กับโดราเอมอนอยู่เนี่ยคุณก็ได้ message อย่างอื่นเพิ่มเติมอ่ะซึ่งภาคหลังๆบางเรื่องไม่มีนะสำหรับโดราเอมอนเลยนะเรารู้สึกอย่างนั้นนะแต่ครั้งเนี้ยการรีเมคเนี่ยมันก็เลยยังรู้สึกว่ามันสามารถเก็บ เอกลักษณ์ของการ์ตูนต้นฉบับการ์ตูนในยุคเริ่มต้นของ The Movie มาได้นะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หก ในไทม์ไลน์ของการออกฉายทั้งหมดที่เป็น The Movie นะแต่เรารู้สึกว่าหนังมันพยายามจะทำให้มันไม่ได้จริงจังเท่าต้นฉบับด้วยนะเพราะเรายังจำได้ว่าต้นฉบับมันจริงจังกว่านี้มันมีความเข้มข้นของเรื่องราวของการปฏิวัติเรื่องราวของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพทางความอะไรบางอย่างปนอยู่เยอะมากหรือแม้แต่ความเข้มข้นการเอาตัวรอดอุปสรรคที่กลุ่มโดเรมอนต้องเจอเนี่ยมันก็เล่นหนักกว่านี้ มีหลายขั้นตอนกว่านี้ถึงจะไม่ได้หวือหวามากนะแต่ว่ามันทำให้เห็นว่าหนังมันมีโครงสร้างของหนังสงครามอ่ะใช้คำว่าหนังสงครามได้เต็มๆการต่อสู้เพื่อปลดแอกประชาชนจากการโดนกดขี่อ่ะนี่คือ story จริงๆของ The Movie นะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเข้มข้นแหละถึงมันจะฉาบหน้าด้วยกันผจญภัยง่ายๆของกลุ่มเด็กกลุ่มนี้นะแต่ว่า background ของเรื่องราวมันดูจริงจังดูแบบเข้มข้นเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ติดนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าถึงแม้จะปรับเปลี่ยนให้โทนเบาลงแต่ว่ามันก็เพิ่มความฉูดฉาดของ ซีนต่างๆการต่อสู้ในอวกาศที่ใช้ยานรบสู้กันเนี่ยก็ตามสไตล์ของแอนิเมชันยุคนี้นะเพิ่มความหวือหวาเข้าไปสีสันฉูดฉาดกว่าเดิมอย่างของเก่าเนี่ยมันก็เน้นหนักไปเหมือนหนังสงครามที่ทึบๆทึมๆประเทศที่อยู่ภายใต้สงครามสิ่งต่างๆที่มันเกิดจากการต่อสู้มันก็จะพาดพิงถึงสีสันที่อยู่ในกองทัพซะมากกว่าไม่ได้เน้นเป็นลูกกวาดขนาดนี้นะซึ่งมันก็สวยดีสำหรับการปรับแต่งตรงนี้นะ มีความแตกต่างกันแล้วกันแต่ว่าทั้งสองเวอร์ชันก็จะมีข้อดีของตัวเองที่พอดูอีกทีก็สนุกคนละแบบแล้วกันนะอย่างของเดิมเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยถึงฉากหน้าจะเป็นแอคชั่นผจญภัยสนุกสนุกที่กลุ่มเด็กกลุ่มนี้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ใหญ่เกินตัวแต่ด้วยความบังเอิญความฉลาดความกล้าหาญความไม่ยอมแพ้ของกลุ่มเด็กกลุ่มนี้ก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ก็มี story ตรงนั้นที่สนุกผจญภัยแล้วก็ background ของเนื้อเรื่องที่เข้มข้นจริงจังเกี่ยวกับการกอบกู้อาณาจักรกอบกู้ดวงดาวของเขาเลยทีเดียวแต่ว่าพอเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็เน้นไปที่กลุ่มเพื่อนมากกว่าเน้นไปที่ความสามัคคีเอาชนะทุกสิ่ง message อาจจะน้อยกว่าแต่ว่าชัดเจนกว่าในความเป็นก้อนใหญ่ๆที่ไม่ต้องมีประเด็นอื่นเข้ามาสอดแทรกมากมายเรื่องการกอบกู้อาณาจักรก็เหมือนจะกลายเป็นประเด็นรองลงไป ซึ่งก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าโดเรมอนเหมือนเป็นหนังที่เชิดชูมิตรภาพอ่ะอาจจะไม่อยากใส่เรื่องราวซีเรียสลงไปก็ได้นะแต่เรารู้สึกว่าสำหรับเด็กโตแล้วกันนะ <laughs> เด็กโคงแล้วกันไม่ใช่เด็กโตธรรมดาเด็กโคงเนี่ยเรารู้สึกว่าการมี story ที่มันเข้มข้นจริงจังเป็น background ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูสนุกเหมือนเวอร์ชันเก่าหรือเปล่าแค่นั้นเองคือหลายๆครั้งที่เรารีวิวโดเรมอนจะมีคำถามนี้ตลอดเลยนะว่ากลุ่มคนดูของโดเรมอน เดอะมูฟวี่ เนี่ยเป็นใครเพราะว่าสำหรับเราแล้วมันคือความทรงจำวัยเด็กที่เราโตมากับแอนิเมชันชุดนี้ทุกครั้งที่มีโดเรมอนเข้าฉายก็เลยอยากไปลองแต่สำหรับการรีเมคเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อเรื่องใหม่ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่ไงแต่ว่ามันคือ story ที่อยู่ในความทรงจำของคนดูรุ่นเก่าซึ่งบางครั้งเนี่ยการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันก็ทำให้อรรถรสบางอย่างลดหายไปถึงจะได้ความสดใหม่อะไรบางอย่างเพิ่มเติมแต่ว่าเอกลักษณ์บางอย่างก็หดหายไปเหมือนกันอย่าง The Movie ตอนนี้เนี่ยก็ชัดเจนว่าการทำหนังให้มันดูง่ายขึ้นไม่ได้จริงจังไม่ได้เข้มข้นเท่าเดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่โดนปรับเปลี่ยนไปอุปสรรคต่างๆที่ตัวละครต้องเจอก็ไม่ได้เยอะเท่าแม้แต่เรื่องราวของวิเศษนะเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเสน่ห์ของโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ เนี่ยคือการผสมอุปกรณ์ต่างๆของโดราเอมอนเนี่ยมาใช้เพื่อที่จะเป็นองค์ประกอบหลักในการผจญภัยอ่ะมันคือการแก้ปัญหาของไอ้แก๊งเนี้ยซึ่งไฮไลท์มันอยู่ที่การหยิบสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยของวิเศษต่างๆเนี่ยที่เราเคยเห็นในตอนสั้นๆเนี่ยมาประกอบกันมาใช้แก้ปัญหาใหม่หรือบางทีก็เหมือนเป็น trick ใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นในตอนสั้นๆละกันซึ่งตอนสั้นๆมันก็เล่าเรื่องแค่ใช้ของสิ่งเดียวแล้วก็จบแล้วก็ได้ข้อคิดไปแต่ว่าพอเป็น The Movie เนี่ยมันเหมือนรวบรวมไฮไลท์สิ่งต่างๆที่เคยใช้อ่ะบางครั้งก็มีการ พลิกแพลงในการใช้บางครั้งมีการผสมผสานอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเพื่อจะเล่าเรื่องใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าภาคเก่ามันจะมีไฮไลท์ตรงนี้บ่อยมากซึ่งกลายเป็นจุดเด่นที่มันทำให้ The Movie มันมีดีมันมีความแตกต่างจากตอนสั้นๆแล้วกัน ซึ่งพอเป็นเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ดของสงครามอวกาศจิ๋วเนี่ยเรารู้สึกว่า มันเหมือนตัดทอนไปนะก็รู้สึกเหมือนกันว่าจำได้ว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยของพิเศษของโดราเอมอนเนี่ยจัดเต็มเหมือนกันนะแต่คราวนี้ก็คือลดทอนตรงนี้ไปบ้างนิดๆหน่อยๆซึ่งถ้าไม่ได้เปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าก็คงไม่รู้สึกนะก็ enjoy ไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกแล้วกันแต่ส่วนที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือลักษณะของงานดีไซน์แล้วกันนะเรารู้สึกว่ามันปรับเปลี่ยนถึงโครงเรื่องจะเหมือนเดิมแต่งานดีไซน์เปลี่ยนไปเยอะตัวละครก็หน้าตาก็เปลี่ยนบ้างพูดถึงว่ากลุ่มตัวละครที่เป็นมนุษย์ต่างดาวปาปีเองก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆส่วนทีมโดราเอมอนเนี่ยก็คล้ายๆเดิมแล้วกัน character ก็มันเปลี่ยนไม่ได้นะมีแค่เรื่องเสื้อผ้าแค่นั้นเองที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ การออกแบบอย่างอื่นที่ต้องปรับให้เข้ายุคเข้าสมัยแหละเข้าใจได้อย่างเช่นยานอวกาศเงี้ยมันก็คงไม่ได้เน้นดีไซน์เดิมแบบของเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถึงจะมีรูปลักษณ์บางอย่างใกล้เคียงเดิมแต่ว่าก็มีการปรับแต่งให้ดูทันสมัยขึ้นให้ดูเป็นศิลปะยุคนี้มากขึ้นหรือเปล่าก็คิดอย่างนั้นได้เหมือนกันนะรวมถึงฉากบ้านเมืองบรรยากาศของดาวของปาปิเองนะที่มีการปรับแต่งตรงนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วกันก็เป็นข้อดีของการรีเมคที่สามารถเพิ่มเติมหรือสอดแทรกแนวความคิดใหม่ๆเข้าไปในตัวหนังได้ซึ่งเรารู้สึกว่าการเอามาฉายปีนี้มันก็ทำให้เห็นอีกอย่างนึงว่าคนเขียนในอย่างอาจารย์โฟจิโอเนี่ยเป็นคนที่มองสถานการณ์โลกได้แบบการไกลมากๆอ่ะ คือปัญหาเรื่องของการปกครองของแนวความคิดประชาธิปไตยอิสรภาพอะไรประมาณนี้นะมันก็มีทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแนวความคิดของพวกที่บ้าอำนาจไปได้เลยอะซึ่งใน The Movie ตอนนี้ก็มีไงยิ่งมาฉายตอนนี้แล้วรู้สึกว่ามันดันมาตรงกับสถานการณ์โลกบางอย่างอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความขัดแย้งระดับโลกอะมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นปีแปดสิบห้าหรือปีสองพันยี่สิบห้าไม่ต่างกันซึ่งเรามองว่าเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่นักเขียนหรือนักประพันธ์งานต่างๆนะไม่ใช่แค่การ์ตูนญี่ปุ่นนะแต่เรารู้สึกว่าคนเหล่านี้เขามี แนวความคิดที่จะสะท้อนปัญหาต่างๆเหล่านี้ผ่านผลงานเขาอะซึ่งพอย้อนกลับมาดูเนี่ยมันทำให้เห็นถึง สิ่งที่คล้ายๆเป็นอุดมคติเหมือนกันนะที่เขาอยากให้โลกเป็นเนี่ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นได้แค่แนวความคิดที่ยังไม่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างมันเลยกลายเป็นวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจในการย้อนกลับไปดูงานเก่าๆพวกนี้นะมีอยู่อันนึงที่พอมันใส่ไว้ในหนังแล้วรู้สึกว่าเห็นแล้วยิ้มเลยก็คือตอนช่วงแรกพูดถึงตอนที่กำลังสร้างหนังกันอะเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการยกย่องให้เกียรติกับคนทำหนังโดยรวมมันนะที่พูดถึงเทคนิคการถ่ายทำในยุคเก่าด้วยนะการใช้ miniature ใช้หุ่นจำลอง green screen ขั้นตอนการถ่ายทำ special effect ต่างๆที่ทำให้หนังมันดูตื่นตาตื่นใจนะ การใส่ตรงนี้เข้าไปก็เหมือนเป็นการให้เกียรติกับคนทำงานเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะเรามองอย่างนั้นละกันพอมีเนื้อเรื่องแบบนี้เข้าไปเนี่ยเหมือนเป็นเกร็ดความรู้ของการทำหนังเล็กๆน้อยๆละกันที่ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ยิ้มได้ละกัน
สรุปแล้วให้กี่คะแนน
ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจสำหรับโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ นะกับการที่เอาปัญหาต่างๆเอาความจริงจัง มาปรับแต่งปรับโฉมให้เด็กดูได้สนุกแล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ที่โตแล้วก็ยังมี message บางอย่างนอกเหนือจากการผจญภัยมิตรภาพระหว่างเพื่อนน่ะให้เก็บเกี่ยวได้ด้วยไม่ใช่แค่บันเทิงธรรมดาแต่ว่าเป็นโดราเอมอนที่มี message ที่ดีอีกตอนหนึ่งเหมือนกันถึงจะปรับแต่งไปบ้างลดทอนไปบ้างแต่เรารู้สึกว่าแก่นมันก็ยังอยู่ได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเทียบกับเวอร์ชันเก่ายังไงซะเราก็ยังชอบเวอร์ชันเดิมมากกว่านะสำหรับของปี แปดสิบห้า นะแต่ว่าการรีเมคก็ดีอย่างหนึ่งว่าคนที่ไม่เคยดูเวอร์ชันเก่าเลยหรือไม่อินแล้วกับลายเส้นแบบเดิมๆเทคนิคแบบเก่าๆเนี่ยการรีเมคก็จะทำให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก story แบบเนี้ยใน รูปแบบที่เขาคุ้นชินละกันสำหรับเราโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่น่าสนใจละกันสำหรับโดราเอมอนถ้าจะให้คะแนนขอให้คะแนนเวอร์ชันเก่าไว้ด้วยนะเรารู้สึกว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยภาคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่ชอบมากๆเหมือนกันถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าปี แปดสิบห้า เนี่ยขอให้ที่ แปดจุดห้า คะแนนแต่สำหรับเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะขอให้ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนละกัน
คิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบบอกเราได้ทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ